ครับ สวัสดีครับ Car GURU Thailand by เช็คราคานะครับ วันนี้แอดช้างนะครับ อยู่กับ Volvo V60 นะครับ T8 นะครับ Twin Engine All Wheel Drive Inscription ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นท็อปของ V60 แล้วนะครับ ราคา 2,690,000 บาท พละกำลังหรือสมรรถนะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid เบนซิน 4 สูบนะครับ เทอร์โบและ Supercharge ด้วยนะครับกำลังสูงสุดเนี่ย 320 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตัน แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 87 แรงม้าทำให้กำลังรวมทั้งหมดเนี่ย 407 แรงม้า และแรงบิดเนี่ย 640 นิวตัน ผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ เป็นรถแวนครอบครัวที่ขับสนุกราวรถสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ ภายนอกเนี่ยจุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือนอกจากจะเป็นทรงรถที่เป็น estate แล้วเนี่ยครับก็จะมีไฟหน้าเนี่ยเป็น Daytime Running Light ซึ่งเป็นรูปค้อนเทพเจ้าธอร์ที่เขาเน้นมานะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็น LED รูปทรงสวยงามทีเดียว หลังคาเนี่ยทรงเตี้ยหน่อยนะครับ จะไม่ได้สูงมากเพราะว่าถือว่ายังเป็นอยู่ในกลุ่มรถซีดานอยู่แต่เพียงแต่ว่าต่อท้ายเป็นแวนเท่านั้นเอง แล้วก็ท้ายลาดนะครับสำหรับล้อแม็กก็ให้เป็นล้อ 19 นิ้วลายสปอร์ตเท่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าที่สามารถใช้ kick sensor ได้นั่นเอง ภายในเนี่ยการออกแบบก็เป็นแนวสแกนดิเนเวียนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ขึ้นมาครั้งแรกที่เห็นก็คือเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบบิดเหยียบเบรกเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบบิดหมุนไว้สตาร์ทแล้วก็ stop เครื่องยนต์นะครับตรงกลางเป็นคอนโซลของเกียร์ครับก็จะเป็นหุ้มหนังอย่างดีแล้วก็นี่ครับจะมีรายละเอียดของคันเกียร์จะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงกับระบบ Cruise Control ซึ่งเป็น Adaptive ด้วย มาตรวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรวัดที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับไล่ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลกลางรถยนต์ทั้งหมดเลยจะสั่งการตรงนี้เป็นหลักนะครับตัวเบาะสังเกตได้ว่ากึ่งกึ่ง bucket seat กึ่งกึ่งกับสปอร์ตเลยเพราะว่าทรงจะกระชับตรงหัวหมอนก็จะมีคำว่า inscription อยู่บ่งบอกว่านี่เป็นรุ่นท็อปแล้วนะมาถึงหลังคาที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็น panoramic roof ยาวไปถึงข้างหลัง สามารถเปิดทั้งหมดก็ได้หรือจะกระดกขึ้นก็ได้ แล้วก็จะมีม่านบางๆ มาปิดด้วยเวลาเราไม่ต้องการแสงแดดลำโพงครับ Harman Kardon นะครับเครื่องเสียงดีที่บอกว่าดีวัดจากเวลาเปิดวิทยุเนี่ยเสียงมันนุ่มลึกแน่นครบขนาดเป็นการรับจากวิทยุนะยังชัดขนาดนี้ เบาะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะกึ่งๆ bucket seat เหมือนกันแต่ว่าตรงกลางอาจจะนูนขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังพอนั่งได้ไม่ลำบากนัก แล้วก็เบาะก็สามารถจะพับปรับเปลี่ยนได้ตามรูปแบบที่ต้องการด้วยนะครับนอกจากระบบความปลอดภัยจะครบครันแล้วเนี่ยจริงๆมีระบบเตือนอีกมากมายทั้งเตือนการถอยหลังเวลามีรถมาเนี่ยก็จะเตือนว่ามีรถมานะ มีเตือน blind spot ข้างๆนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์และกล้องมอง 360 องศา ซึ่งถือว่ากล้องชัดมากสำหรับโหมดการขับขี่ที่โดดเด่นเนี่ยนั่นก็คือ all wheel drive อันนี้ก็หมายถึงว่าเราต้องการจะขับเคลื่อนสี่ล้อมาตอนที่ pure ก็คือ eco drive นั่นก็คือโหมดประหยัดพลังงานนั่นแหละ มันก็จะคำนวณให้ขับและประหยัดพลังงานที่สุด Hybrid อันนี้ก็คือเป็นโหมดปกติก็คือเปิดมาปุ๊บ default ก็ขับปกติไปเลยเป็น Hybrid ทั่วไปนะครับ Individual ก็คือการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งเราจะไม่เอ่ยถึงแล้วกันเพราะถือว่าผู้ใช้ก็คงไปตั้งกันเองนะครับ แล้วก็มาอันสุดท้ายจะเป็นนี่ครับ power หรือ sporty driving ก็เป็นเหมือนกับเรียกพลังทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย407 ม้าเนี่ยพาพุ่งทะยานไปได้อย่างเมามันเลยนะครับสำหรับโหมดนี้ หลังจากที่ได้ทดลองขับมาเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ 400 กว่าม้าเนี่ยประสานมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยเนี่ยทำให้เวลาเร่งทันใจแล้วก็ออกตัวดี แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจะเป็นช่วงล่างที่ค่อนข้าง firm นิดนึงก็คือจะมีความแข็งหน่อยออกกึ่งกึ่งสปอร์ตแต่ในขณะเดียวกันเวลาเราตกทางขรุขระขึ้นเนินขึ้นอะไรอ่ะมันก็ยังพอมีความนุ่มให้เรา absorb ได้อยู่นะครับสำหรับการขับขี่ใช้งานทั่วไปเนี่ยถือว่ารถไฮบริดมีความประหยัดอยู่แล้วและขณะเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะเสียบไฟชาร์จที่บ้านได้ด้วย ถ้าเราต้องการให้ขับไปชาร์จไปด้วย แล้วก็ไปกดปุ่มให้มันทำงาน มันก็จะเบรกแล้วมันก็จะชาร์จไฟเข้า เวลาปล่อยไหลความเร็วลงมาเรื่อยๆ มันก็จะชาร์จไฟเข้าได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นไฮบริดที่สมบูรณ์แบบนะครับทั้งชาร์จไฟได้ทั้งชาร์จด้วยตัวเองได้สำหรับรุ่นนี้เนี่ยราคา 2.69 ล้านไม่แพงสำหรับได้ Volvo และได้สิ่งอำนวยความสะดวกสมรรถนะ performance เหล่านี้นะครับผมว่าโอเคมากเลยราคานี้ครับ